ส่วนใครสนใจเหยื่อตาแจ็คจะทำไว้ให้ท้ายคลิปนะครับอุ้ยอันนี้ตายครับเข้าเยอะอยู่ตายครับ อุ้ยนู่นนู่นกุ้งฝอยทั้งนั้นเลยครับแต่มันตายครับทุกคนครับ นู่น เสียดาย น้ำไม่ค่อยดีอย่างนี้แหละครับ นี่ตาย นู่นเข้าเยอะมากเลย ไปดูอีกครั้งนึงครับ เสียดาย นู่นครับ เข้าเยอะอยู่ครับ เสียดายเสียดาย อะไร นั่นเห็นไหมน้ำท่วมหลังมุ้งได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเต่าเข้าไปได้ยังไงนี่ดูครับดูเหยื่อ <laughs> เหยื่อนี่อุ้ย เต่าตัวโตเลยครับ มุดมุ้งเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปกินอะไรดูครับดูเต่า ตัวเต่าหลังตุง โอ้ ก่อนเดี๋ยวออกก่อน สูตรนี้กบก็เข้านะครับปลาไหลก็เข้าครับทุกคนครับดูเต่า เต่าหลังตุง ดูก่อนมีตัวไหม มีครับมีตัวครับมีตัวครับ พอได้ลุ้นอยู่ครับ ได้อยู่นะนี่ สวยครับสวยสวยอยู่ครับ กุ้งฝอยอยู่ข้างบนครับ นี่ มีตัวครับมีตัวครับ ได้ลุ้นแล้วครับอย่างนี้ครับ เอาไปแล้วนะ นี่ครับทุกคนครับ พอได้อยู่ครับทุกคนครับ แล้วก็มีเต่าด้วยตัวหนึ่ง ปีนี้ มีคนดักกันเยอะครับส่วนแม่ตาแจ็คก็มาดักแกบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยมีตัว แต่อยากลองเหยื่อดูครับใครสนใจสูตรเหยื่อ ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับตาแจ็คพาลุยเดี๋ยว วันนี้เราจะมาดูสูตรเหยื่อสูตรนี้ค่อนข้างคุ้นเคยแต่ก่อนอื่นตาแจ็ควางลิงก์ เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้ว <laughs> น้ำมันท่วมครับทุกคนครับ ทำนา <laughs> ไม่ได้ครับทุกคนครับปีที่แล้ว มีตัวค่อนข้างเยอะเอามาดูสูตรเหยื่อกันครับ ข้อแรก ขาดไม่ได้เลยคือหัวอาหารปลาดุกครับทุกคนครับ เหยื่อสูตรนี้ค่อนข้างจุกจิกนะครับเพราะว่า ตาแจ็คหาข้อมูลมาว่าปีนี้มีตัว <laughs> ค่อนข้างน้อยครับซึ่งแม่ตาแจ็คมาดักทีหนึ่งแล้วครับ ไม่ได้ตัวก็ต้องหอบมุ้งกันหนี <laughs> มีหัวอาหารปลาดุกแล้วก็มีไข่ไก่สดครับ ให้ตอกไข่ไก่สด ผสมกับหัวอาหารปลาดุกพรมน้ำก่อนนะครับ ให้หัวอาหารปลาดุกชุ่มๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นใส่กะปิครับทุกคนครับเอาสักประมาณ1ช้อน ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะแค่นี้ก็กลิ่นกระจายแล้วครับทุกคนครับ ได้แล้วก็ ต่อไปก็เป็น ซอสก็พอเอาพอได้กลิ่นครับทุกคนครับนิดเดียวครับ เอาพอได้กลิ่นครับ สูตรนี้ <laughs> ใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็จะกระจายกลิ่นด้วย น้ำมันพืชเล็กน้อยครับ เพื่อส่งกลิ่นของเหยื่อไปไกลๆครับผมเพราะว่าน้ำมันกับน้ำมันไม่ค่อยถูกกันครับ <laughs> เจอกันทีไรก็ต้องวิ่งกันละครับ แล้วก็ ตาแจ็คจะใช้รำแก่แทนฟางข้าวนะครับ เพื่อปรับความสมดุลระหว่างความเป็นกรดเป็นด่างเพราะว่าตาแจ็คต้องการดักนานเดี๋ยวเหยื่อ กลิ่นของเหยื่อจะแปรสภาพครับเหม็นครับ ใช้นิดหน่อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันครับทุกคนครับ ใช้ได้ทุกหมายครับเหยื่อสูตรนี้ เข้าทุกอย่างจริงๆแต่แจ็คดักเมื่อปีที่แล้ว เข้าโกบ ปลาไหล เต่า ปลานิล ปลาตะเพียนเข้าครับทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีใส่ครับ นำผ้าตะข่าย เอา สัก ประมาณลูกไข่ครับลูกไข่ ใช้หนังยางรัดให้เรียบร้อยครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวไม่รัดแล้วก็ฟูกระจายเลยครับ ถ้าน้ำท่วมหลังมุ้งก็ไม่หาทางเข้าครับ วิธีใส่ก็ใส่ที่พื้นของตัวมุ้งได้เลยครับทุกคนครับ ปีนี้ ข้อมูลมามีตัวค่อนข้างน้อยครับทุกคน ต้องใช้เหยื่อแรงๆหน่อยครับ มัดผูกติดกับใต้มุ้งได้เลยครับทุกคนครับ แต่แจ็คจะทำแบบนี้ ถ้าดักกุ้งฝอยนะครับไม่เหมือนดักปลาซิวครับทุกคนครับ แล้วก็สุดท้ายก็เอาสักนิดนึงครับ เป็นการกระจายอ่อยเพื่อให้เข้าเร็วครับกระตุ้นให้เข้าเร็วครับ ไอตัวอ่อยนี้จะกระจายก่อนเพื่อนเลยครับทุกคนครับเพราะว่า <laughs> มันไม่ได้รัดไว้ที่ผ้าตะข่ายครับ ไปเร็วครับ เอา ใคร ที่ดักเหมือนตาแจ็คก็ขอให้มันหมานครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ